สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับชอบเกมไวๆวันนี้ขอสไตล์ของ อาจารย์วินหรืออาจารย์สุชาตินะครับมาสู้กันเลยนะครับ6กระดานวันนี้นะครับ กระดานที่1นะครับลุยนะครับ เกมไวๆ จบง่ายนะครับ สามารถเล่นในหลายเกม วันนี้6กระดานนะครับสู้กันอย่างยาวๆ6กระดานใช้เวลาไม่มากเนื่องจากเกม ทันใจนะครับนะ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดหรือหนุ่มเมืองเกิน จะมีอะไร จะสามารถต้านทานอาจารย์วินได้ไหมครับ เซียนสุชาติ นี่นะครับ กระดานนี้ก็ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับให้กำลังใจมหาเก้า ในการจัดคลิปฮอตมานะฮะให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นะลุ้นกันนะครับวันนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งนี่สูสีกันมากครับ โอ้นะครับก็ต้อง ต่างคนต่างกินนะครับ นะครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดเข้าฮอต ครับก็เอาเป็นกระดานต่อไปแล้วกันเสมอกันดึงเสมอกันนะครับเสมอกันทำอะไรกันไม่ได้นะกระดานที่หนึ่งนะครับ ไปกระดานที่สองเลยนะครับ ด่านที่สอง นะครับเดินไวๆนะครับไม่คิดนาน ดูครับกระดานที่หนึ่งอันนี้เป็นกระดานที่สองนะครับกระดานที่หนึ่งเสมอกัน ทำอะไรกันไม่ได้กันกระดานที่สอง อาจารย์วินก็จัดการไป นะครับแต่ว่า เสียเปรียบแล้วครับ เซียนสุชาติอาจารย์วินนี่เสียเปรียบแล้วโดนกินฟรี แล้วก็ โดนกินฟรีตัวที่สองอีกนะครับก็คงจะ เป็น หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ขึ้นนำ นะฮะ 1-0 ครับ ไปกระดานที่สาม กระดานที่สามนะครับโอ้ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดได้เริ่มแผงฤทธิ์แล้วครับ ขึ้นนำอาจารย์วินแล้ว 1-0 โอ้นะครับ ทันเกมทันใจ ทันกันนะครับ ครับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดก็จะได้เปรียบนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดได้เปรียบแน่นอนเนื่องจากเขาฮอต2ตัว เซียนสุชาติก็คงต้องป้องกันตนเองนะครับหาทาง จะหลบกันยังไงนะฮะ ลำบากแล้วนะครับ เซียนสุชาติไม่รู้จะไปยังไงทีนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาชมครับ โอ้นะครับ ยิงไปกันใหญ่แล้วครับกระดานนี้ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดก็คงจะเป็นฝ่ายชนะในกระดานที่3นี้นะครับ ครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดขึ้นนำ 2-0 ครับ 2-0 โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วครับ มาสู่กระดานที่4กระดานที่4เป็นยังไงนะครับ โอ้โหอาจารย์ วินอาจารย์สุชาติเล่นยอดเลยสุดยอดเลยครับเล่นนะฮะเป็น3นะครับ ชนะไป ตีไข่แตก 2-1 ครับ อ๋อสุดยอดเลย เซียนสุชาติจัดการเมื่อสักครู่นะครับกินสวยงามมากนะครับ นะตีไข่แตกมาแล้ว 2-1 นะครับ ลำบากแล้วสำหรับเซียนสุชาตินะครับ ก็ต้องเสียเปรียบมากอีกแล้วครับ นะครับก็ต้องโดนสังเวยฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า กระดานที่4นี้ก็เป็น หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับในเปรียบ กระดานนี้เป็นกระดานที่5นะครับกระดานที่5ครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับเป็นกำลังใจให้มหาเก้าในจัด คลิปฮอตที่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับมาชมกันนะครับให้ลุ้นให้พี่น้องได้ลุ้นนะครับ กระดานนี้ก็ เป็น อีกกระดานหนึ่งนะที่ หนุ่มเมืองเกินเมืองเอ็ดนะครับขึ้นนำ 3-1 ครับ 3-1 นะฮะกระดานที่6กระดานสุดท้ายครับ กระดานที่6กระดานสุดท้าย หนุ่มเมืองเกินขึ้นนำอีก 3-1 นะครับ โอ้โหนะครับมีการ แลกกิน2นะครับแล้วก็ได้เปรียบในรูปเกม นะครับ กระดานที่6นะฮะกระดานสุดท้ายกระดานนี้นะครับ แย่แล้วนะครับสำหรับ เซียน สุชาตินะครับ ก็เป็น จบเกมหนุ่มเมืองเกินชนะท่วมท้น 4-1 ครับ นะครับ 4-1 แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ